นี่เอาอีกแล้ว
แล้วก็เปิด ราว
นี่ครับอุบัติเหตุอีกแล้วครับทางเข้าสนามบินนครศรีธรรมราช ที่บ่อยมากเลยตรงนี้ เนี่ยคิดดู
มันเป็น
วันนี้ก็3 คันเลยนะเนี่ย
สามแยกไงเป็นสามแยกกันเลี้ยวขวา
ก็เคยเขียนป้ายมาแล้วเนี่ย
มันเคยกั้นไม่ให้ยูเทิร์นไม่ให้เลี้ยวไง อ๋อแล้วก็
ต่างคนต่างรีบไงหน่อยไม่ได้นั่นไง นี่กระบะสีบอลอะไรลูกคันป้ายแดงอยู่ไหมพี่กอง
ป้ายแดงกันหนึ่ง
ป้ายแดง
รายงานค่ะ สามคันกระบะคันรถเก๋งสองคัน
ผมว่าไอ้คันนู้นเขาจะมาด้วยกะไม่ถูกเหมือนกันไอ้คันนี้มาตรงนี้หรือเปล่านะ
มันมาแล้วหมุนมาทางไหนหมุนได้ไง
เนี่ยก็ผู้หญิงน้องคนนั้นที่นั่งอยู่ก็คงจะไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ผมไม่เคยถ้าผมมาจากผมไม่เคยนั่นเลย
ไม่นี่ปากทางเข้าไง ปากทางเข้าโอ้ชนแรงอ่ะ
โหดมากนะฮะ
ไฟแดง
ประกันร้องนะสุราษฎร์ธานีนะคันไฟแดง
สามคัน
โอ้เนี่ย ตื่นเต้นกับตรงเนี้ยอย่าลืมครับกด Subscribe ด้วยนะครับติดตามด้วย